ใครๆก็สุขได้ บทเรียนแห่งชีวิตเรื่องของลิง3ตัว ลิง3ตัวนี้ตัวแรกก็เอามือปิดตามันจะไม่ดูความชั่ว ลิงตัวที่2เอามือปิดหูมันจะไม่ฟังความชั่วลิงตัวที่3เอามือปิดปากมันจะไม่พูดความชั่วเรามาดูลิงทีละตัวกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งหนังสือเล่มนี้ที่ครูณิชาจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นของท่านดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะคะใครๆก็สุขได้ซึ่งก็เคยมาเล่าหรือว่ามาอ่านให้พวกเราแฟนเพจได้ฟังกันเป็นระยะระยะนะคะสำหรับวันนี้นะครูก็จะมาเล่าถึงลิงตัวที่1กันค่ะลิงตัวที่1ก็คือลิงที่ไม่ดูเรื่องของความชั่วซึ่งมนุษย์เราเองก็จะนั่งปิดตาอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้ดังนั้นเมื่อใดที่เราเปิดตาให้ฝึกมองสิ่งต่างๆในแง่ที่ดีให้เห็นคุณงามความดีของทุกคนให้เห็นความสวยงามในธรรมชาติแล้วจิตใจของเราก็จะเบิกบานแล้วก็มีความสุข เราจะต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเมตตาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตจะไปไหนก็ให้แผ่เมตตา ไปให้ทั่วมีความคิดที่ดีต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอแล้วเราจะสามารถมองเห็นความดีอยู่ทั่วจักรวาลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับลิงตัวแรกนะคะให้มองเฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้นไม่ให้มองดูความชั่วนะคะถ้าเรามองแต่สิ่งที่ดีๆปั๊บก็จะทำให้จิตใจเราดีแล้วเราก็มีความสุขด้วยลองฝึกมองสิ่งดีๆกันนะคะลองฝึกมองสิ่งข้างๆเราว่ามีแต่สิ่งดีๆอะไรบ้างเราจะไม่มองสิ่งที่ไม่ดีกันค่ะอันดับแรกเลยการที่เรามองเฉพาะสิ่งที่ดีๆคนที่มีความสุขคนแรกเลยก็คือตัวเราค่ะไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาดูลิงตัวที่2กันนะคะสำหรับลิงตัวที่2เนี่ยก็คือไม่ฟังความชั่วค่ะลิงตัวที่2นั้นไม่ได้สอนให้เราปิดหูของเราจริงๆแต่สอนให้เรารู้จักบังคับอารมณ์ของเราถ้ามีใครมาต่อว่าเราด่าว่าเราด้วยความโกรธแล้วก็แค้นหรือมีใครมาเล่าเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นหรือมีคำที่หยาบคายที่เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเราถึงแม้ว่าเราจะได้ยินก็ปล่อยให้มันไปจากตัวเรานะคะโดยที่ไม่มีผลต่อจิตใจของเราอย่าได้เกิดอารมณ์ต่างๆที่ไม่ดีจากการได้ยินคำพูดของคนอื่นเราจะไม่มีวันก้าวหน้าได้จริงหรือจะไม่มีความสุขได้จริงเลยถ้าเรายังเอาชนะอารมณ์ของตัวเราเองไม่ได้นะคะถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยากจะมีความสุขที่แท้จริงเราต้องชนะอารมณ์ของตัวเราเองค่ะนั่นก็คือ ไม่ฟังเรื่องของความชั่วหรือเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ต้องปัดออกจากอารมณ์หรือว่าชนะอารมณ์ที่ไม่ดีของเราให้ได้ เอาเฉพาะอารมณ์ที่ดีๆเข้าสู่ตัวของเราเองนะคะ เราก็จะได้มีความสุขตามคำที่ท่านดร.อาจองค์พูดไว้คือใครๆก็สุขได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครมาต่อว่าเราหรือว่าตักเตือนเราไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรือไม่ก็ตาม ให้เราคิดพิจารณาเสียก่อนว่าที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า อย่าได้โกรธหรือว่าโมโหนะคะ เพราะถ้าเราไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรเลย ทั้งที่เขาพูดนั้นก็อาจจะมีความจริงอยู่บ้าง บางทีตัวเราเองก็มองไม่เห็นความบกพร่องในตัวเราเองนะคะ แต่ถ้าคนอื่นเขามองเห็นได้ง่ายกว่า ดังนั้นถือว่าเขาอะค่ะ เป็นเทวดาที่จะมาช่วยบอกเราจงแผ่เมตตาไปให้เขาแล้วก็ขอบคุณเขานะคะ ถ้าเราได้พิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ใช่ความจริงเลย ก็ต้องไม่โต้เถียงหรือเสียเวลาอธิบาย เพราะคนที่โมโหนั้นย่อมไม่ฟังเหตุผล แต่ก็ให้เราเมตตาแล้วก็ขอบคุณเขาในใจของเราเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาให้โอกาสที่ดีแก่เราสำหรับการฝึกจิตใจนะคะ เป็นประสบการณ์ที่วิเศษมาก เราเรียนรู้และก็ก้าวหน้าด้วยประสบการณ์เช่นนี้ ถ้าเราขาดประสบการณ์แบบนี้สามารถชนะอารมณ์ที่ไม่ดีของเราได้ เราก็จะมีความสุข ซึ่งก็ตรงกับคำว่าใครๆก็สุขได้ค่ะ ค่ะทีนี้ก็เป็นเรื่องของลิงตัวที่3นะคะที่ไม่พูดความชั่วเลย การที่เราจะเอาความเลวของคนคนหนึ่งไปนินทาให้คนอื่นฟังนั้นจะก่อให้เกิดผลเสียหายมากมายต่อตัวเราเอง ประการแรกคนที่ชอบนินทาเกี่ยวกับคนอื่นนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะคนคนนั้นเป็นคนที่มีความผิดอยู่ในตัวเอง แต่ต้องการลืมเสียจึงขุดเอาความเลวของคนอื่นไปพูด เพื่อเป็นการทำให้รู้สึกว่าตัวเองดีนะคะ ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่การนินทาเกี่ยวกับคนอื่นนั้น จะยิ่งเป็นการฝังความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีในตัวเองให้มากขึ้น และยิ่งเป็นการฝังความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีในตัวเองมากขึ้น เพราะคนพูดอะไรมากๆก็คิดตามนั้น และมักจะเป็นไปตามที่เขาคิดเสมอ ถ้าอย่างนั้นถ้าเราคิดไม่ดี มันก็จะฝังแต่สิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเรานะคะ ถ้างั้นเราจงคิดดีนะคะ จะได้ฝังเฉพาะสิ่งดีๆไว้ในตัวเราค่ะ แล้วก็ประการที่2นะคะ เรากำลังช่วยให้ผู้ที่ฟังเลวลงไปตามเรา เพราะเขาก็คงจะเอาเรื่องนั้นไปนินทาต่อ นอกจากนั้นนะคะ คนที่ฟังและเอาไปพูดต่อมักจะเพิ่มตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอะค่ะ ขยายความออกไปให้มากขึ้น ซึ่งพอพูดต่อไปมากๆ เขาก็จะทำให้เหลือไม่เหลือความจริงอยู่เลยค่ะ ประการที่ 3 การที่เราประกาศความเลวของคนคนหนึ่งจะไม่ช่วยให้คนคนนั้นดีขึ้นเลย แต่ตรงกันข้ามอาจช่วยให้เขาเลวลงไป เพราะถ้าเขาเกิดรู้ขึ้นมาว่ามีคนไปนินทาเขา เขาก็จะโกรธและไม่พอใจ กลายเป็นศัตรูกันในที่สุด และถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ก็ตาม แต่คนมากมายก็จะคิดกับเขาไปในทางที่ไม่ดี ซึ่งเป็นผลเสียต่อเขานะคะ ประการที่ 4 เป็นส่วนที่สำคัญมาก มนุษย์เราส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องกัน นั่นคือพลังความคิด พอคิดสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะเพิ่มพลังที่ไม่ดี ทำให้คนรอบๆข้างตัวเราคิดไม่ดีได้ง่ายขึ้น หากคนเราพูดถึงเขาเป็นคนเลวจริง เราก็จะส่งพลังไปให้เขายิ่งเลวยิ่งขึ้นนะคะ แต่คนส่วนใหญ่การนินทามักจะเป็นการพูดถึงความเลวที่เราคิดกันขึ้นมาเอง เขาอาจจะไม่เลวอย่างที่เราคิดเลย แต่พลังความคิดของเรารวมทั้งของคนอื่นที่นินทาต่อๆกันไป ก็จะไปถึงตัวเขาทำให้เขาเลวไปอย่างที่เราคิด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่คนเช่นนั้นเลยค่ะ สรุปแล้วการนินทาเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุด เป็นสิ่งที่มีข้อเสียหายหลายประการ ถ้ามีใครมานินทาให้ฟัง เราคิดเสียว่ามันอาจไม่จริงเลย เราไม่สนใจและพยายามหลีกเลี่ยงคนนินทานะคะ เพราะถ้าเราเองเริ่มมีความคิดที่จะนินทา ให้เราเริ่มพูดกับความเลวของตัวเราเองออกมาดังๆ ให้ได้ถึง 5 นาที แล้วเราจะไม่นินทา เกี่ยวกับคนอื่นอีก มนุษย์เรานินทากันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ แต่พอมีใครพูดเกี่ยวกับความเลวของเราให้ฟังเพียง 10 นาที เราก็จะโมโหและก็ไม่พอใจ ในเมื่อตัวเราเองยังไม่ชอบ ต้องฝึกที่จะไม่ทำเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ การพูดในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราอยากได้สิ่งที่ดี เราก็ต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เหมือนที่ครูณิชาเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกให้คิดดีไว้ก่อน แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ฝากคลิปดีๆนี้ไว้นะคะ ทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าคลิปที่ครูณิชานำมาพูดในวันนี้เป็นคลิปที่ดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครูณิชาค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ครูณิชารักคุณค่ะ สวัสดีค่ะ